ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ The Starger นั่นเองซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกม The Maze นั่นเองนะฮะ ซึ่งขอเบาเสียงแป๊บเดียวก่อนนะครับ ตอนนี้เสียงดังมาก โอเค
นายอยู่ไหนเพื่อนนายอยู่ไหน
อ๋อโอเคนะครับ ผมมีแขกรับเชิญนะฮะก็คือเอิร์ธนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนผมมาเล่นด้วยนะครับวันนี้
สวัสดีครับ
ครับ ฝากไปติดตามช่องเขาด้วยนะครับ โอเค
เพื่อนนายเสียงโคตรดัง
ครับเราวันนี้เราก็ไปเล่นเกม Horror กันนะครับ ซึ่งเป็น Horror Roblox นั่นเองนะ เสียงรบกวนขออภัยด้วยหมา โอเคมา
หมาเห่าดังมากเพื่อนนายจ๋า
ใช่ครับ โอเคมีคุดอะไรนี่ โอเคมา
วันนี้ไม่ได้ทำคลิปนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมผมไม่ได้ทำคลิปนะวันนี้ผมเออเขาเรียกว่าอะไรอะขี้เกียจนิดหน่อยนะครับ
โอเคนะฮะ
ก็ไม่เชิงขี้เกียจหรอกเองเบาเสียงหน่อยเบาเสียงหน่อยปิดปิดปิดเสียงข้างบนอะตรงตรงรูป Roblox ข้างบนอะปิดเสียงเลย
โอเคได้แล้วฮะ
เสียงโคตรดังอะเปิดเพลงนิดเดียวก็ได้เปิดเพลงกระติ๊บกระติ๊บ
โอเคนะ เดี๋ยวผมจะเบาเสียงก่อนนะ โอเค
โอ้ยเขาสิทธิ์ด้วยนะ
เล่นเล่นยังเล่นไหม เล่นเลยไหม
เอาดิโอเคไหม
โอเค เราเริ่มกันเลยนะ
ว่า
โอ้รถของปู่แม็กรถของปู่แม็ก
มาอยู่ไหนนี่
อ๋อ ตอนนี้เราเกิดมาแล้วนะฮะ ก็เกิดมาก็จะต้องเราก็จะต้องเข้าไปในรถของปู่แม็กซ์นะฮะ ซึ่งในเรื่องนี้มันไม่ได้เชื่อมโยงกับเบนเทนโดยสิ้นเชิงนั่นเองนะฮะ
จ้า สวัสดีจ้า
ตอนนี้ก็จะมีกล้องให้อัดวิดีโอถ่ายรูปด้วยนะฮะ กดไปนะฮะ
เอาเข้าไปด้วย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 
โอเค นะฮะ เอากล้องไปด้วย เออเนี่ย
นี่แน่สวยละจบ
โอเคนะเราเริ่มสำรวจกันเลยนะฮะ
ข้างอยู่ไหนเลย
เฮ้ยเราด้วยเพื่อน
เดี๋ยวรออยู่ป่ะ
เพราะว่าเพื่อนไม่ต้องอัดได้ไหมเนี่ย
อาจจะดีกว่าได้ลงคลิปได้ไงวันหนึ่งจะได้ลงคลิปวันครั้งหนึ่ง
แต่เพื่อนเบื่อแล้วนะตอนนี้
เราก็ลงคลิปทุกวันเราก็ลงคลิปทุกวันนะเฮ้ยเราต้องมีความมั่นใจในการทำคลิป
คลิปที่เล่นกับเพื่อนก็แล้วกันนะ แบบแบบ horror อะ
อืมใช่
เออโอ้ยติดติดติดน้ำติดน้ำโทษทีโทษที
เฮ้ยอะไรวะ ตรงนี้มีหลุมวะเอ้ย
เกมนี้อาจจะขนลุกก็ได้นะวาเลนเนี่ย เอาหูมองไม่เห็นมองไม่เห็น เอาเอาเอา
โอ๊ย
เฮ้ยมันติด โอเค
มันอัดอยู่วะเนี่ยยังอัดอยู่วะเนี่ย
ยังอัดอยู่
โอเคคุยกับท่านผู้ชมหน่อยดิท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมเพื่อนถาม
อุ้ยขอขอขอ
โอเค
เออก็ท่านผู้ชมนะ ถ้าเกิดใครขัดขวัญอ่อนก็ห้ามดูนะฮะ ซึ่งผมก็ขวัญอ่อนเหมือนกันนะ แต่ก็ต้องเล่นอยู่ดีเพื่อท่านผู้ชม แล้วเองล่ะ
ก็มันชวนผมมาเว้ยท่านผู้ชมมันชวนผมมาอันทางเดิม
โอเค มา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 เอาแบบ โอเค เดี๋ยวขอ ขอข้ามไปเลยพูดเนี่ย โอเค โอเคนะฮะ ให้เขานำไปเลย โอเค เองนำไปเลย เองนำไปเลย
เฮ้ยดูดิเขามาทำอะไรกันเนี่ย
โอ้มาทำอะไรอะมาชุมนุมอะไรกันเนี่ย
จ้า หนุ่มๆคนคนทำอุปกรณ์
<laughs>
ลงไปไอ้ไก่มาเนี่ยเอาแล้วพวกเอาแล้วพวก let's go let's go เอาท่านผู้ชมด้วยวันนี้เราอุ๊ย กดเข้า E S C ทำไมเนี่ย
เราเราอุ้ยอะไร
วันนี้เล่นบนคอมไม่ได้เล่นบนมือถือบนมือถือชาร์จอยู่นะ
อ่ะฮะ
ฮัลโหล อาจ้ามันก็อยู่ไหมเอ๊ะมันทางเดิมวะเพื่อน
เอ้ย เดี๋ยวเองระวังด้วยนะปีศาจอะสัตว์ประหลาดอะจำได้ไหมสัตว์ประหลาดมันมีสองตัวนะ
ได้ได้เนี่ยเตรียมกดชิปเลยเนี่ยเตรียมกดชิปเลย ฮัลโหลอุ้ยตรงนี้ผ่านเดี๋ยวขอก่อนแป๊บนึง
เฮ้ย โอเค
อุ้ยมืดมืด
มีฐานด้วยอะเองเก็บไปเลย ถ่ายไว้ก่อน เป็นหลักฐานเอาไว้
อยู่แล้ว
แบตแบตเตอรี่เองหมดยังอะยัง ยังไม่หมดใช่ไหม
กำลังจะหมดแล้วเพื่อนแต่ว่าไม่เป็นไรเราใช้ไปแล้วเพื่อน ทางนี้ดีกว่า นายนำก่อนดินายนำนายนายลองนำดูเดี๋ยวเราเราจะลองปิดไฟฉายแล้วนำและตามนายดู
ไปทางไหนดีอะไปทางรูตรงนี้ไหม
ไม่รู้สิ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอะไม่ได้ยินนะไม่ได้ยินเพื่อนไม่ได้ยิน
โอ้ my god
นี่เราจะเป็นหนุ่มหนุ่มล่าท้าผีหรือไงเนี่ย
เออนายนำเลยนายนำเลยเดี๋ยวเราส่องหลังให้ส่องหลังโอ้ยคนน่ากลัว เฮ้ยเดี๋ยว เหมือนทางเดิมอ่ะคิดว่าเหมือนทางเดิมอ่ะ
เออใช่พูดก็ว่าอย่างนั้นอะ โอ้โหใหญ่แมงมุม
เฮ้ยเหมือนทางเดิมอ่ะ ไปนะแม่
เหมือนพวกเราเป็นคนล่าท้าผีเลยอะว่าไหม
ใช่
ไปทางไหนดีอะทางนี้อะ มันอาจจะตันก็ได้นะ
แยกไหมแยก
เฮ้ยมันมันเหมือนมันเหมือนแบบเราวนทางเดิมอะเนี่ย
เนาะเหมือนบนทางเดิมเลยอ่ะ เฮ้ยไอ้ทีรอเข้ามาดิเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
มันมีทางปิดตรงเนี้ย
เอ้าแล้วแล้วแล้วไฟฉายเพิ่งมองไม่เห็นไฟฉาย ไฟฉายมันหายอะเอ้า เอ้า
เนี่ยมันมีทางอย่างเงี้ย
ไฟฉายมันเพิ่งไม่ขึ้นอะ เมื่อกี้เพิ่งเห็นแบบมีแผ่นไม้อะไรก็ไม่รู้อะ
นี่ไงแผ่นไม้เนี่ย ขึ้นยังเฮ้ยตอนนี้มันทางตันเว้ยมันต้องหาอะไรมาเคาะแผ่นไม้
แล้วแล้วแล้วไฟฉายมันเปิดไม่ได้เหรอ ขอถ่ายไว้หน่อย
ไม่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องไปเดินหาอะไรมาเคาะแผ่นไม้เว้ย
เฮ้ยถ่ายก็ไม่ได้ด้วยไม่มีแสงอะ
ใช่เหรอ
ใช่ ไม่มีแสงจริงๆ
โอ้โหลมแรงจัดบ้านเรา
โอเคแบตเตอรี่เพื่อนหมดไปอันหนึ่งละ
เหมือนกัน เดี๋ยวนะเราคิดว่าเราต้องหาขวานเว้ยต้องหาขวานหาขวาน เราเรายอมเสี่ยงนำเองเพื่อนเรานำเองเพื่อนเรานำเองเอ๊ะ เอานี่ทางเดิมนี่
เออทางเดิมป่ะเนี่ย
เราไปขวาเราไปขวาดิ
อืม
นี่ไงทางใหม่เจอแล้ว ยังอัดอยู่ไหมยังอัด
เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงเหมือนใครทุบแท่งเหล็กอะ
เอ็งยังอัดอยู่ไหม
ยังอัดอยู่ค่ะ
โอเค ท่านผู้ชมใครขวัญอ่อนนี่ก็ไม่แนะนำเลยนะ
คือถ้าเกิดท่านผู้ชมเจอแบบถ้าเกิดทุกท่านผู้ชมตกใจกับเสียงผีหรือว่าเสียงผมร้อง
ทำไมเราอยู่กันอยู่ตรงนี้ สวัสดีครับ
ก็ขออภัยด้วยนะคะก็ถ้าเกิดผมถ้าถ้าถ้าท่านผู้ชมตกใจแบบตกใจเสียงผมกรี๊ดก็ ขออภัยด้วยนะครับ เอ้าอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไร เฮ้ยเอ็งหายไปไหนเอานี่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 
อ๋ออยู่นี่ มามาทางนี้ทางนี้ทางนี้ไม่มีอะไรอ่ะทางใหม่เหรอ
ไม่รู้ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะเป็นทางใหม่ฮะ
เก็บไฟฉายก่อนเอ็งเก็บไฟฉายก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวฉายให้เดี๋ยวฉายให้ มา
เฮ้ยเพื่อนไม่อยากจะอยู่คนเดียวอะข้างหน้า
อยู่ข้างหลังเลยไม่เป็นไรไม่ยอมสิ่งเอ๊ะทางนี้มัน
แต่เพื่อนบอกว่าเพื่อนหวังว่านะคนข้างหลังมันน่าจะโดนงาบก่อนนะ
ทางเดิมทางเดิมไม่เป็นไรทางเดิม
เพื่อนคิดว่าอย่างนั้นอะ คนข้างหน้าน่าจะโดนงาบก่อนนะท่านผู้ชมผมน่าจะโดนงาบเป็นคนแรกนะฮะเพื่อนเพื่อนผมน่าจะไม่โดนนะฮะ
ไม่โดนอะไรล่ะวิ่งทันไง
ก็กดรันก่อนไงกดรันเลยรันตื้อดื้อดื้อดื้อโอ้โหทางตัน
ระวังระวัง นี่ซ้ายขวาไปทางไหนดิ ซ้ายว่ะ
เฮ้ย
ซ้ายแล้วก็ซ้าย เขาวงกตชัดๆอ่ะเพื่อนเขาวงกตชัดๆเลย
เออ แล้วตอนนี้เราหาทางออกไม่เจอเลยอะตอนนี้
อืมโคตรอยาก screenshot อ่ะ เอฟ สิบสอง ทำรออะไร เฮ้ย เอฟ สิบสอง มันอัดนี่หว่าใช่ปะ เอฟ สิบสอง มันอัด stop recording
เออโอ้ตกใจหมดเลยเพื่อน
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น
ไอไอผู้หญิงมาปากแดงนี่มันมาทำอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้
อีเบอีเบเอ้ยนี่มันแฟนเราปะเนี่ยเบคอนเหมือนกัน
เออ
เฮ้ยเพื่อนหินเพื่อนหิน
เพื่อนเห็นอะไรไหนไหน
นี่เราได้หินมาเพื่อน นี่ไหนนี่หินนี่ไม่ใช่ไม่ใช่โทษโทษกดผิด นี่
ไหนหิน
เฮ้ยมันปาได้หินมันปาได้หินมันปาได้ เฮ้ยเราลองเอาไปปาใส่ตรงตรงนั้นไหมตรงที่มันมีเนี่ยตรงที่มันเป็น
เฮ้ยเพื่อน ไอไอไอแฟนเองมันแบบมันกดถ่ายรูปอย่างเงี้ย หลายครั้งแล้วเดี๋ยวเสียงมันก็ไล่มาตามเราทันหรอก
อืมช่างมันเดี๋ยวเรา
มันได้มันน่าจะได้ยินนะเสียงไฟฉายมันดังมากเลย อุ้ย เสียงอะไรอะเมื่อกี้
อะไร เนี่ยครับชวนคนขวัญอ่อนมาเล่นเกมอย่างนี้โอ้ my god ผมนี่คือเป็นคนชอบเกมผีมากเลยนะเหมือนที่ผมเคยบอกไปในผ่านผ่านใครเอาเอาก็ได้เอา
ทานทาน ทานผมเอาเอาเอาต้องเติมก่อน เติมก่อนแล้วค่อยเอาโอเค
งั้นเดี๋ยวผมมันผมบอกแล้วว่าผมเป็นคนที่ขวัญอ่อนแต่ผมชอบเล่นเกมผีนะฮะไม่แปลกไม่แปลก
ไม่แปลกก็ดีแล้วแหละที่เองไม่ร้องกรี๊ดออกมา
แต่เราแต่เราฝัน
อาจจะเก็บไปฝันร้ายก็ได้นะ
แต่เรา
ไอแบบเนี้ยอาจจะเก็บไปฝันร้ายก็ได้นะ
ฝันหรอก
อาจจะฝันไปถึงมันก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรไปไปใจไปใจไปใจ
เฮ้ยอะไรอะแบงค์
มันมีคนมามาโฉวหัวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตะเกียเหมือนเหมือนปีศาจอะ
เหรอ
เฮ้ยไอ้ที่เห็นวันนี้มันไปช่วยเลย เขาก็หลอนๆเฮ้ย
ทางลัดทางลัดทางเลยเออ
ผี ตกใจ
ไม่มีอะไรเพื่อน
เอาค้อนส่งให้เพื่อน
นี่ นี่นี่เคยไปเอาไอ้นี่มาข้างแล้วเหรอ
แป๊บสักครู่นะครับโอเคโอเค
โอ้จ้า ฮัลโหล
เพื่อนว่าเพื่อนไม่ต้องอัดดีกว่า <laughs> มากตอนนี้เพื่อนไม่กล้าอัดแล้วอ่ะ อัดลง YouTube อ่ะความจริงเพื่อนไม่อยากจะอัดหรอกวันเนี้ย
อัดลงอัดไปเถอะเดี๋ยวค่อยลงวันไหนก็ได้เดี๋ยวค่อยลง
นี่เราพูดให้คนดูฟังเลยนะเนี่ย
ถ่ายลงวันไหนก็ได้เรายังเราเราถ่ายวันเสาร์ลงวันอาทิตย์ก็มีเพื่อนไม่ไม่ต้องห่วง แล้วแต่นายเลย
โอเค เฮ้ยตกใจหมด
จะจะถ่ายถ่ายวันนี้ลงพรุ่งนี้ก็ได้ไม่เห็นไม่มีใครว่าหน่อย
นี่เหมือนเราวนทางเดิมหรือเปล่าเนี่ยเรายังไม่เจอปีศาจเลยนะเนี่ย นั่นสิ
แต่ แต่คัชชาบอกว่าจะเจอปีศาจไม่ใช่เหรอ
เออ อ้า โอ้โหอะไรของมันนะ โอ้โอ้
ตกใจหมดเลย อะไรเนี่ยโอ้
โอ้
โอ้ my god
น่าเราน่าจะเก็บช็อตเด็ดเมื่อกี้นะช็อตเมื่อกี้อย่างฮาเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันอันอันนี้น้องผมหรือเปล่าเนี่ย
เอ็กอ่านได้ยังไงตะเกียเอ็กอ่านไหมอ่ะ
กัปตันเนี่ยกัปตันเนี่ยเขาชื่อชื่อกัปตันเนี่ยใช่ปะ
ฮะ
เนี่ยมันมีคนชื่อกัปตันอะไรสักอย่างนี่แหละ
กัปตันสี่ห้าวี ทำไม
ใช่ไหม ใช่ต้องกระโดดแล้วแหละกัปตันอะถ้าเป็นกัปตันอุ้ยเราเราต้องไปเก็บไฟฉายก่อน อยู่ๆเรามาเดินตรงนี้ได้ไง
เฮ้ยเราเอ็กอัดยังอัดอยู่ไหมนั่นน่ะเพื่อน
ยังอัดอยู่ยังอัดอยู่เพื่อน ยังอัดคลิปอยู่
โอเค โอเคตะกี้ได้อ่านไว้ช็อตตะกี้ยี่สิบจูนยี่สิบจูนเอ๊ะยี่สิบจูนนี่เท่าไหร่
เออเออเพื่อนเพื่อนจัดไว้เพื่อนอัดไว้เหมือนกัน เมื่อกี้เพื่อนอัดตอนฉากฉากที่เพื่อนกรี๊ดด้วยอย่างดังเลยอะ
ระวังไปตัดเคยตัดเสียงออกก่อนดีกว่าแนะนำให้ไปตัดเสียงออก เอ้ยเพื่อนรอเราด้วยเพื่อนเพื่อนรอเราด้วยเพื่อนเออ
เฮ้ยเอาเอาให้เป็นความฮาก็ได้มั้ง เอาให้เป็นความฮาก็ได้มันมันก็ตลกอยู่แล้วอะจริงไหมเสียงกรี๊ดเมื่อกี้
เออ
เอ้าทำไมเองอยู่นิ่งอะทำไมเองเดินเดินกับที่เอ้าเองไปนู่นแล้ว
รอนะ
นี่ได้เลย
มันหลุดเลยเอ็งเอ็งรู้มาตะเกีย
แป๊บเดียวนะฮะ โอเค
มีอะไรไหมตะเกียจอดอย่างนะเอาหาย
อุ้ยอุ้ยมืดมันมืดมากตอนนี้
ไอ้หายไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยเองอยู่ไหน โอ้
ไปไหนเลยมานี่เร็ว ทางเดิมทางเดิมมา เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายเอ้ยเดี๋ยวจะเลี้ยวขวาทางขวาไม่มีอะไรนะ
เออ
ทางขวาจะไปเรื่อยๆก็จะไปแหล่งน้ำอ่ะกระโดดลงไปปุ้ม
อุ้ยตกใจหมดเลยมีนกด้วยตอนนี้โอ้
ตอนนี้หวังวิ่งมาแล้วเลี้ยวขวา
ความจริงมันมีไอ้เจ้าตัวสีดำๆด้วยนะตัวสีดำๆอ่ะเพื่อนเคยเห็น นอกนอกจากไอ้ตัวเป้าเป้าอันนั้นแล้วอ่ะ เฮ้ยกัปตันอันนี้กัปตันหรือเปล่าเนี่ย
กัปตันหรือเปล่าเนี่ยเออ
ใช่ไหม มันเชื่อ
กัปตันหรือเปล่าเนี่ย
นี่กระโดดเหมือนกันเลยใช่ไหม น่าจะใช่นะกัปตัน
เออใช่เลยใช่เลย
ใช่กัปตันแน่เลยอ่ะ โอเค
ตันแน่เลย
ไปล่าท้าผีกันเถอะ ไป
ไป
เฮ้ยอย่าถือกล้องไว้ดีอย่างเงี้ย
อย่างน้อยเราก็มี อย่างน้อยเราก็เล่นกันสามคนอ่ะ
เฮ้ยกัปตันยา มันได้ยินเสียงนะอย่างนั้นอ่ะเฮ้ยเพื่อนว่าหนีดีกว่านะว่าไหม
ไปทางนี้ดีกว่า
ไป
ระวังนะว่ามีหลุมตรงนี้กระโดดลงมาเลยแล้วจบเออจ้า
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
วันนี้ผม วันนี้ผมใส่นี่ทวิตผมใส่อาดิดาสผมใส่อาดิดาสดำมานะฮะกัปตันนะ
เอ้ากัปตันไปไหนอะ กัปตันไปไหนอะ
เดี๋ยวนะกัปตันกัปตันไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเดียวกันเอ้าอยู่นี่หว่า add เป็นไปก่อน กัปตันไม่รู้ไปไหนแล้วอะ
เฮ้ย friend จริงๆด้วยเป็น
น่าจะ
friend กัน เพื่อนเพื่อนยังไม่ได้ add เลยนะเขาเป็นเพื่อนกับเราเพื่อนแล้วแสดงว่าน่าจะเป็นน้องเพื่อนนั่นแหละ
เอ้ยทำไมกัปตันมันมันไม่รับวะโอ้โหอุตส่าห์ add ไปอะไรวะ fucking nice ไปเราไปกันต่ออุ้ยว่า
เป็นเป็นความบังเอิญนะเนี่ยที่กัปตันมาเล่นด้วยอะ
เออกัปตันอาจจะอยากออกกล้องไม่แน่แต่ไอหินนั้นเมื่อกี้ไอหินที่มันเก็บได้เกี้ยวหายไปเลย
อืม เมื่อกี้เพื่อนชอบฉากตกใจเมื่อกี้อะเอาจริงๆเฮ้ย
ตะกี้เราเดินมาทางไหน ตะกี้เราเดินมาทางไหนเฮ้ยเฮ้ยโอ้เจ้า
อะไรอะ อะไร
ครับสวัสดีครับทำไมใส่หัวไอ้โม่งวะเนี่ย
สวัสดีครับ
เหมือง
ท่านสมาชิกคนลมชมชอบผีกระสือครับ โอ้ยตกใจหมดเลยเมื่อกี้อะไรเนี่ยไอ้นี่มันมาทำบ้าอะไรของมันเนี่ย
เดี๋ยว
เนี่ยไม่ได้ยินเสียงเหมือนมีใครทุบแท่งอยู่อะทุบ
อะไรวะ เออเหมือนกัน
แบบ เฮ้ยแบงแบง อยู่ไหนอะ
อะไรอะไรอะไร
โอ้โห ปุ้นไม่กล้าอยู่กับไม่กล้าอยู่กับคนเดียวเลยอะปุ้นกลัวตอนนี้มาก
พยายามยืนติดฝาผนังเอาไว้มันจะได้ไม่เจออะไรที่เลวร้ายอ่านะอันนี้ไงทางทางไปเจอแล้ว ทางไปที่เรามาตะเกีย
จริง
เอ้าเฮ้ย
อะอะไร
อย่าคนละทางคนละทางคนละทางผิดทางผิดทาง
อะไรของเองอะเนี่ย
โทษโทษ ไออาดิดาสมาแล้วชอบชอบลืมมึงใช่ไหม สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
โอ้ยตกใจหมดเลย
กัปตันยังอยู่ไหมเนี่ย กัปตันยังอยู่อะแต่กัปตันไม่ยอม add เพื่อนโอ้โหเสียดายมากเลยอะตั้งแต่ part ที่แล้วที่ไปไปไหนกันนะไปเที่ยวที่ไหนสักที่ กับเองใช่ปะ
อืม อ๋อเที่ยวเที่ยวโรงเรียนปิดโรงเรียนเปิด
หลังจากผมทำคลิปเสร็จแล้วเขาก็ลงตามผมอะเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องหากัปตันก่อนดีไหมเพราะกัปตันตอนนั้นยังเหมือนเขาน่าจะอยู่ข้างบนอยู่อะยังไม่ลงมาไหม
เออก็ ทำไมโอ๊ย
อ้า
เฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเร็ว
วิ่ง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  วิ่ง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 เร็วเร็ว
ค้านค้านเข้าไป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 เร็วเร็วเร็วเมื่อกี้มันเจอแล้วมันเจอแล้วโอ้ไม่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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไปโอ้ยโอ้
โอ้โหตกใจหมดเลยเมื่อกี้
โอ้ยน้ำตาไหล ผมบอกแล้วท่านผู้ชมผมเป็นคนชอบเล่นเกมผีแต่ว่ามันอักนะ
อืม เอ็งพยายามพูดเอ้ยเอ้ยเอ้ยสีแดงแดง
เฮ้ยแสงอะไรแดงๆ อะไรวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย นั่นน่ะสีแดงแดงอ่ะ
อย่าเข้าไปตรงสีแดงๆอย่าเข้าไปตรงสีแดงๆโดนฆ่าตายแล้ว
โอ้ โห เพื่อนเห็นเองตายต่อหน้าเลยอ่ะโอ้ โหตอนนี้เพื่อนไม่อยากอยู่แล้วนะตอนนี้โอ้น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ต้องไปเอากล้องมา เดี๋ยวไปหาแป๊บนึงกำลังไป
งั้นงั้นเพื่อน reset ดีกว่าแบง ทางเลือกสุดท้าย
นี่เหรอ ลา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 
ดังอู้เลยอะ
กัปตันยังไม่อยู่กัปตันไม่ได้แถวเนี้ยกัปตันไปไหนไม่รู้อะ
กัปตันออกแล้ว
สงสัยขี้เกียจ
ขี้เกียจ โคตัวเป็นขน
ขี้เกียจเกิน อะไรครับอะไรอุ้ย
โอเค
เวลากระโดดลงมันเวลากระโดดลงจากที่สูงมันประมาณมันจะมันจะแบบเอาเอาขาลงอะชอบอะมันจะเอาขาลงแบบแบบยังไงวะ แบบเนี้ยเอาขาลง
เออเออเอาแบบเหมือนเหมือนนั่งอยู่อะ
เออไป
ไปไปกัน
ไปไหนพร้อมโอเคแล้วก็อุ้ยไอ้กดชิปทำไม
กดชิปวิ่งไง
อ้าววิ่งไป let's go เราจะต้องทำให้วันนี้เป็นวันดีที่สุดว้า
เอ้าโอ้ยกูมองไม่เห็นแล้ว
ว ไม่รู้ไม่รู้ลังสิกระโดดเลยครับปื้อ
กระโดดกระโดดตรงไหนตรงนั้นนะโอ้โอ้โอ้
ไอ้นี่นอกบ้าบอ
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ยินเสียงอู้ ไม่ได้ยินเสียงอู้เมื่อกี้เอ็งได้ยินไหมเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงอู้อ่ะ
ได้ยินเหมือนกัน ได้ยินเหมือนกันท่านผู้ชมได้ยินไหมถ้าได้ยินก็คอมเมนต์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 อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ
อืมเหมือนกัน
speedrun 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 คือ
โอ้ยโอ้ยเอ็งอย่าวิ่งเร็วสิพวกมองไม่เห็นนะตอนนี้ เฮ้ยทำไมมันเหมือนเหมือนเพิ่งวิ่งอัตโนมัติเลยอะ
ผมเพื่อนมันวิ่งอัตโนอัตโนอัตโนนาถู
อ๋ออ๋อมันมันไม่ต้องกด run run แบบค้างไว้เลยคือแบบถ้าเกิดเรากด run ก็วิ่งให้เลยแต่ถ้าเกิดเราอยากจะเดินมันมันก็กด run อีกทีนึงมันก็จะหยุด หยุดวิ่ง
ผมว่าผมว่าเฮ้ยตกใจหิน
เฮ้ยเฮ้ยขอเก็บยินหินหน่อย
มันมันทิ้งไม่ได้แล้วเพื่อน
อ้าวเหรอ ช่างเถอะ
เดี๋ยวเราลองเอาไปปา ทานทานทานสองอันสองอันสองอัน
เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงอะไรอะ
คนละอันคนละอัน เสียงเก็บถ่านไง
เสียงเสียงดังปึ้งปึ้งปึ้งเหมือนคนแบบทุบหินเหล็กอยู่อะโอ้โหฐานเพียบ
Thank you เดี๋ยวก็นำหน้าไม่ต้องใช้ถ่านเยอะไม่ต้องนำหน้า
เนี่ย ท่านผู้ชมได้ไหมได้ยินไหมครับ ได้ยินเหมือนผมไหม คือแบบได้ยินเสียงเหมือนแบบมีคนแบบทุบถ่านอยู่โอ้ยสีแดงๆอะไรเมื่อกี้
ไหนไหนไหนตรงไหน
เพราะว่าเพื่อนไปทางนี้
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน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 
เฮ้ย เสียงมันเริ่มดังๆเรื่อยๆอ่ะ
เฮ้ยทีเราเจอเครื่องแล้วไอ้นี่
ข้างไหน
ทีอยู่ไหน ไอ้ทีอยู่ไหน มาเร็ว นี่อยู่ตรงนี้อันมาข้างหลังนี่ตรงนี้ตรงนี้มาเร็วไอ้ทีอยากเข้าไปตรงนั้นไอ้อยู่ไหนเนี่ย
ไหนอ่ะ
อยู่ข้างในใช่ไหม
เนี่ยเพื่อนเพื่อนตามเพื่อนเราไปอยู่เนี่ย
เฮ้ยรอก่อนรอก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีคนขอแอดเพื่อนด้วยไม่เอา
นั่นน่ะ
เฮ้ยออกไปนี่
ไอ้ไอ้นี่ก็มีคนเอ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเพื่อนได้ยินเสียง
มาลงมา ตามมาตามมา ตามมา
เสียงดังเรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ยสีแดงแดง
ตรงไหน
อ๋อไอ้ไอ้ไอ้สีเสียงเสียงที่มันดังตึ้งตึ้งตึ้งอ่ะเอ้ยเพื่อนอย่าไป ไอ้ตัวนั้นมันยังอยู่ มันอยู่ทางนี้
เฮ้ยมันอยู่องค์
เอ็งเอ็ง
อยู่องค์กระดูกอะ
ปิดปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนทุกคนปิดไฟก่อน ไอไอเสียงตึ้งตึ้งตึ้งอ่ะมันมันหมายถึงไอตัวสีแดงแดงอ่ะไอตัวที่มันแบบมีออร่าสีแดงแดงอ่ะมันกำลังเดินอยู่
อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยเมื่อกี้เพื่อนเข้าไปทางนู้นน่ะทางนู้นน่ะมีตัวนั้นเดินอยู่นั่นน่ะเพื่อนตายแล้วเห็นไหมเฮ้ยอย่าพาไป
ใช่เหรอ
อยู่มันเห็นมันมันคงมุดท่อไม่ได้มั้งเฮ้ยมันมาทางนี้แล้วมันมาทางนี้ไอ้แบงค์มันมาทางนี้แล้ว
ไหนอะ
มันมาทางนี้แต่มันเหมือนมันจะมุดท่อไม่ได้อ่ะมันเหมือนจะมุดแบบดูไม่ได้อ่ะ
นี่มันมีนี่ ทีมันมีนี่มันมีนี่มันมีไอ้เครื่องอันนี้เครื่องคิดเลขเครื่องคิดเลขอันนี้
เฮ้ยก็ยังได้เสียงยินเสียงมันอยู่เลยอ่ะ แต่แต่ตัวตัวที่มันเป็นแบบ ตัวเหมือน ตัวเหมือนกับไอ้ปักปักเป้าอันนั้นอ่ะเหมือนมันเหมือนแบบ จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะเฮ้ยแบงค์แบงค์แบงค์
มันวิ่งมาทางนี้มันวิ่งมาทางเนี้ย มันวิ่งโคตรเร็วเลยเว้ยเราต้องแบบต้องแบบมุดไอ้หลบดิ
วิ่งโคตรเร็วเลยบอกจริงๆมันเร็วมาก
เราต้องหลบเว้ย เออวิ่งเร็วมากมันเร็วมากเองมีหินตรงนี้
เฮ้ยมันมาทางนี้แล้วแบงค์สีแดงๆอ่ะ สีแดงๆอ่ะเมื่อกี้มันเห็นอ่ะ
หัวเดียว
มาจากทางนู้นเลยทางนู้นนู่นเลยนะนู่นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจหมดเลยเสียงเสียงใครเสียงใคร
เสียงของเพื่อนเองมันไม่มีเสียงอะไรมันคือเสียงไอ้ทาน
เสียง อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรอะเสียงมันแล้วตึงอะเฮ้ยเมื่อกี้อะไรเอ้าเพื่อนเพื่อนยังอยู่ใช่ไหมอ้า
อะไรวะเนี่ย
เอ็งหนีแล้วหนีหนีโอ้ยโอ้ยโอ้ยติด
อย่าเพิ่งออกไปอย่าเพิ่งออกไปเดี๋ยว screenshot ก่อนเดี๋ยว screenshot ก่อนก็
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนมันเพื่อนมา screenshot ใน photo ได้มา screenshot ในคลิปได้เลย
screenshot แล้วเดี๋ยว ก็ screenshot แล้วก็ screenshot แล้วเดี๋ยวเองเดี๋ยวว่าส่งส่งไอ้รูปไปให้
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อน
นี่ อะไรนี่
screenshot ในตัวเพื่อนเอง
อยู่ไหนอะ
เพื่อนอยู่ตรงนี้ไปอยู่กับเพื่อนเนี่ย เพื่อนผมลาย โอ้
ตามขึ้นมาตามขึ้นมาทางนี้เอ็งลองตามขึ้นมาก่อนเฮ้ย
เออ ไม่กล้าไปแล้ว วิ่งแล้ววิ่ง
ตายต่อหน้าเลยอะไรวะเนี่ย
วิ่งวิ่งแล้ววิ่ง เพื่อนไม่เพื่อนไม่คิดชีวิตแล้วเพื่อนเพื่อนวิ่งเลยวิ่งวิ่งแล้วเพื่อนวิ่งแล้วตอนนี้เพื่อนไม่ไปแล้วเพื่อนวิ่งตามเพื่อนเขามาแล้วแหละ
เดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึงเดี๋ยวเอามาใช้ก่อนของทั้งหมดที่เก็บมาหายหมดเลยบ้าเลยแล้วอุตส่าห์เก็บมาวะนะว่า
โอ้โอ้ตกใจตกใจตกใจ คือเอาคลิปนี้อาจจะเป็นถ่ายทอดสดไม่ไม่สดดีกว่าไม่สด
ถ้าเอ็งทำสดก็หาแอปทำสดมาดิเพื่อลงเพื่อลงคลิปไลฟ์สดหลายๆคลิปอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พอแล้วแหละเมื่อกี้ว่าเอ็งควรหยุดได้ละพูดว่า เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า
เออคือเดี๋ยวค่อยค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายบายเออ